ละ ครับ สวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับผมมื้อนี้เขาจะมาผัดเผ็ด
อร่อยยั่วมากเลย
ผัดเผ็ด เนี่ยอะไร ผัดเผ็ดไข่เจียวครับผมมื้อนี้พี่น้อง
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ด
กินไทยได้ส่วน
กินอาหารไทยอย่างเดียวครับ
คนไทยไทย
ผัดพริกแกงไทยเลยครับ
อันนี้เอาของจริงเนาะ ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เอออัน อะไรก็ใส่เออลูกชิ้นเออ
ไปต่อเนี่ย อันนี้ที่เป็นเศษเนี่ย
พริกแกงไปครับพี่น้อง
โปวดโป๊ โปวดโพเหมือนโมงเตงค่ะ ที่ดูก็ได้ค่ะ
อ่ะใส่ลงไปครับไข่เจียวพี่น้อง
เอ๊ะไม่ใช่
ตัวปรุงด้วยนิ่ง ปรุงป่ะ
ไอ้ที่เป็นว่าเป็นอย่างจริง
ถ้าปรุงแล้วเขาจะบดใส่เอียงนะ
เอามาใส่เหรอมันก็จะเกิด
ใส่ซอสหอยพี่น้อง ลงไป ซอสหอยลงไป รสดีพี่น้อง ชูรส น้ำตาลเยอะๆครับ
ไม่ตักของเหนื่อยเลย นี่วะต้องอ่านถึง ข้าวก็ ไปทางไหนก็ไม่รู้
ใส่แข้งพี่น้องเอ้ย มาแข้งครับมาแข้ง
แข้งคืนแข้งสูง
ผู้ใดเอาอันไปวะ
เอาไง
นี่ก็ตัด
ฮะ
นี่ก็ตัด
เอาไม่ตัดเลย
ตัดอันนี้แล้ว
ปาดเราตัวนะ
ยังขึ้นเตียวไปนี่
เนี่ย ปาดเครื่อง
ใช่ปะ
ใส่รถถึงเก่า
นี่ ใส่พริกไทยอ่อนลงไปครับ ใส่ไปเลย
ต้องหาให้ตัดของไม่ถึง ผู้ใดไม่เหนียวหนาไม่เหนียว
ตามไปด้วย กะเพราครับ
กินแค่หรอก
โอเคครับ เรียบร้อยครับ สุดยอด หอมพุ่งไว้พี่น้องเอ้ย เป็นอันเสร็จสับครับ ครับผมสวัสดีครับกับนายอ่อนทัวร์กินข้าวยำแรงครับผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดไข่ดาว
ผัดเผ็ดไข่เจียว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ผัดเผ็ดไข่เจียวค่ะ
ผัดเผ็ดไข่เจียวครับพี่น้องนี่ผัดเผ็ดไข่เจียวอ่ะ
อยากกินแล้ว
กินเลยลูกกินเลย
ใส่ บักแกงกับหนึ่งลูกชิ้น
อันนี้ กับหนึ่งลูกชิ้นครับ
ของเด็ก
ของเด็กๆครับ อ่ะลุยพี่น้องบานนี้ ถือเอาเด้อเพราะว่าโต๊ะมันน้อยครับจะได้หาซื้อไม่หรอก ผู้ใดมีโต๊ะเศษโต๊ะยังกับบริจาคมาได้เด้อ ไปหาซื้อมาได้ครับ โควิด
ตัวญี่ปุ่น
ตัวญี่ปุ่นผู้ใดมีบริจาคมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย
มันต้องเอาสูงกว่านี้เขาอะ โอ้ยฮ้อน
เอาสูง พี่แล้วมือไทยยืน มานี่ครับ ลุย
ถึงไหม ไม่ต้องให้มันพัดไปโดน
ต้องโรยก่อนครับน้ำปลาแท้ น้องก๊อตเอามาฝากแต้งเฮิงบุญพี่น้อง
พัดมาถึงค่ะ
ท่านนี่กินอยู่ครับ
เพิ่งแกะ
เพิ่งแกะ ขอบคุณหลายๆน้องก๊อต เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ลูกน้อยแล้วเดี๋ยวนี้
มันไปอยู่ใส่เนี่ย เขาจำมาได้ละ โอ้ยขอบ้านอย่างถ้วยเจียวพ่อเจ้ามันบ่หนังเครื่องละงางงาน ยังได้เงี้ยงอยู่ วางสั้นล่ะ
เอาแต่นั่งแบบ นั่งได้ไหมที่ไม่ถึงอ่ะ
อืมพี่ยังไม่ถึง
โอเคเออ
ก็ขยับมาดิ
เธอยับจังไหนอ่ะ
หมายถึงน้องอ่ะ
เออแข่งกันลูกแข่งกัน ก็ FC เบอร์บอกเนี่ย ไม่บอก กวนกันครับเล็กน้อย อืม
หนูไม่เผ็ดเหรอลูก
อืมเก่ง
หนูเอาออกแล้ว
งอแล้ว
อ๋อหนูเอาพริกออก
อืม
แซ่บ ไข่จุกมากเลยจังหน่วยแล้ว10กว่าหน่วยพอละ
อืม
หัวโปก
ครับลูก
ครับ
แซ่บกว่าป่ะ
ยังไง
ว้ายสะ ใจ
กินสิได้ปะกินได้
อืม อืมใจบัด
อ่ะ
ไง
บอก
ไว้ตรงนี้ลูก
อะไร อะไรเปลือกมันเหรอ
พริก
ผู้เกิดจำข่าวหายว่าผู้จักหน่อยค่ะ
เนี่ย
ไม่ดู
<laughs> บอยอย่าวะไม่กินว่าเบิร์ด
จับไหม
คนหิวเผากันยังวะ
มือหรอกลูก เดี๋ยวนะ
กินได้อีกวะ <laughs> บ่จับกินยากอีหลี เชื่อหน่อยหาทำเลยจับดีกว่า <laughs> หุ่นยาก
ก็มากินแต่น้ำลูกกินข้าวก่อน
เป็ด
เผ็ด อันไหนอร่อยลูกชิ้นเนี่ย
ครับครับ
ถ้าเราผู้ชายสึกเลย
อยากกิน เอาไปเถอะ
มากินผักไป น้ำพงมาลูก ไม่ไปออกได้ครับ <coughs> ฝนตก ลุงห้าทำไมเลยไม่ออกไป
เอาเจ้าเรียกเราบ้าง
นะครับไปเอามาพันไปแล้ว กินไปอ่ะ เรามึง จ้อวะเนี่ยไป
ถ้าทอดกรอบก็อยู่แซ่บ
อืม
ต้องทอดกรอบวะนี่
อืม
มันกรอบเลย
อืม
มันโดดเนาะ
เนื้อผักกันลูก เอาเลยลูก
เขาจะหมด
ให้เบียร์เอาให้ งั้นพ่อไม่เอาพริกก็ได้วันนั้นน่ะ ไม่ไปซื้อ มันมีสองอย่าง มีพริกกับไม่มีพริก
ทำไมไม่ซื้อ
มันไม่เผ็ดกับแซ่บเนาะ
อืม
มีรสชาติ
ไม่รู้พ่อรู้ว่า หนูชอบ ลมควัน หนูจะไปนอนตอนไหนวะ ได้ไหม อืมแรงว่ะ เออ เอาอีกวะ
แต่เอาอีกเขา
เนี่ยเอาพ่อดิ เอาอะไร เมื่อกินรถแอร์นอนกินมึงเนี่ย
มันก็คมบอก
เฮ้ยไม่เป็นขม
เอียงคืออย่าง
ลองกินมึงก่อนเนี่ยยังว่าขมแอร์
พริกไทย
กินให้พี่น้องคนเบิ่งแน่น
ซิมซิม เอา
เผ็ด
เผ็ด ทางหนึ่งกับเผ็ดตอนนี้ เป็นไง คือหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เป็นหยัง ใหญ่แพง หากินผักได้ไหม อันมีวิตามิน A B C ด้วย
มันแซ่บ
อะไรลูก <laughs> เผ็ด น้ำโคกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ครับ ดูนะเอาหอดกลางใส่พี่น้องเอ้ยมาแข่งกันเลย
ผู้ใดบอกใส่เจ้าของก็ใส่
ประมาณนั้นพูดเด็ดเนาะ แอนนะ
โอ้ยเอาไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้เอาใส่
น้องแอนนะ ดูตูดหน่อยดูดันมา ที่เป็นคอมเมนต์มา
ยังมาเรียกอีก ยังมาเรียก
บอกคอมเมนต์มาแล้วเลยเราบอก
โอ้คอมเมนต์ไม่อีกมั้ง
คอมเมนต์มาอันคลิป
ว่าไง
กินหนึ่งปลา
ปลา
กินยังนะ
หนึ่งปลา
กินหนึ่งปลา
อะไรอ่ะ
ว่าอีกบ่
ว่าผู้ใดบัดนี้
ว่าพอนะ ว่าพอบอกว่าตา
อะไรอ่ะ
ถ้าเบิ่งคลิปมือแรงนี่ก่อน อธิบายอีกเก่าบ่ ถ้าเก่งหลายคนนะคนไป ยังก็สภาพมันเขาพูดอย่างเขาว่าดังตึมๆอยู่
ไม่หยัง
กำลังหลายๆอยู่ดิ
ไปนะจ๊ะนะจ๊ะอยู่คน มาโอเค อร่อยไหมลูก ไม่อร่อย งั้นเลิกกิน
แม่
เผ็ด น้องแอร์กินอันนี้ครับยังบอกเขาเป็นโลซาโอ้ยังบอก
โบโลน่า
โคโรนา
โบ
บ้า
นะ
โบโรนาโบโรนาน้องแอร์โอ้น้องออแกนนี่ครับนี่ จากเราไปอยู่ในเมืองในนาแล้ว
อร่อย
ไม่ไหวแล้ว
อิ่ม
เผ็ด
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 มาไปเอาน้ำเปล่ามาลูก ไม่ไหวแล้ว
คมพร้อม
ก็อิ่ม
น้ำโคก
นี่ตั้งไปลูก
แบบ
กินได้ไร
โอ้ยเนาะ
ตั้งแล้ว
มันจะได้ทีมเดียว
น้องแอร์แซ่บครับเมนูนี่
มีเมนูไหนแน่ก็แซ่บ
เมื่อนี้ <coughs> ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวครับเฮ็ดแนวกินสู้ลูกกินครับสองมื้อละสองมื้อน้อยๆเนาะบ้านพ่อผัดบ่
มันบอกว่า
เมื่อเฮากับผัดยังผัดกะเพราไก่ มื้อจังออกไปหาถ่ายคลิปข้างนอกครับไปทุ่งนาข้างนอกแล้วครับทุ่งนาพ่อพันธุ์
หนาว ทำไมไม่ไปบ้านลมหนาวอ่ะ
หาหมู่หาพวก
มันบ่มีหมองไปแล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ ติดพันกว่าคนแล้วครับ เพราะว่าซุมหนึ่งก็เอาขึ้นมาจากกรุงเทพ ซุมหนึ่งอะไร ไปได้แต่หน้าพ่อพันธุ์อย่างเดียวครับ ไปได้บ่ได้ไกล
อย่าทับอย่าทับมันจะตก
ผู้แสผู้สาวก็ไม่ได้เห็น ไปหาก็ไม่ได้ โควิด ต่างคนก็ย้านกัน แต่ว่ามายุคนี้ร้ายแรงอยู่ เห็ด พอแสบท้องแสบ หนึ่งลูกซิ่งกับบ่หมดพี่น้องเอ้ย ใจอิ่มหรอ
อีกแล้ว
ตัวอยาก อันนี้หนูไม่กินบ่นี่ ไม่กินเอาไว้ รอตอนเย็น
ยั่วมากเลย
สองจานก็พอแล้ว
ออกจากแรงสู่ต่ออีก ว่าจะแรงแล้วดีแรงแล้ว6 โมงแล้วครับเดี๋ยวนี้ตะเวนท่านตกดินอยู่ ยามนี่ยาม ฮอด มันก็เลย นั่นคำ แจ้งเร็ว นั่นคำกับแจ้งเร็ว โอแจนตื่นกี่โมงเช้า ตี 5
บอก
โอเคตื่นสายเลยวะ
พอตื่นตี 3
<laughs> ยังบ่นอน
มาปิดน้ำขึ้น แรงกัน
เมื่อกี้ไม่ได้ออกไปหนูก็ออกไปกับแม่
เห็ดแกงให้มันเต็ม
น้องสนุกไปกับแม่
พอตื่นขึ้นมาเห็นแต่ออร์แกนว่า มันเช้าแล้วแม่ ออร์แกนต้องปลุกแม่ <laughs> นี่ตื่นก่อนมูตลอด <laughs> มันเช้าแล้ว
ตื่นขึ้นแล้วก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็เสียงดังมากๆหางแกกับว่าโหยงคนอยู่ในห้อง
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน จะหาอะไรทำกันดี คิดถึงคิดถึงมามี สายสีมีเกี้ยวดีไหม
เพลงอย่างวะ
ให้พี่แอลให้ลูกจะหก นี่ครับเป็นเมนูเอาแรกครับเมื่อนี้ เนี่ยหมายถึงว่าสีดังอีกแล้วเพราะว่ามันคันเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีคอมเมนต์มาผู้เดียวเท่านั้นนะมันคันเนาะ น้ำกินอันนี้มัน น้ำกินเขามันเป็นยังไง
พอแล้ว
คัน
เล็กๆนิดเดียว
บัดนี้ถ้าผมคันหนังให้ผมคันหูบัดนี้
ที่ดังลิงเหรอ
อะไร
เอามากินน้ำ
ยังมีหลายคนกินด้วย น่ากะกินแซ่บ
ชอบ ชอบเนาะ มันอร่อยดี
มันบ่ฮ้อนหรอบ่แซ่บจ้ะ
แต่ละเขาเอิ่นไปกินเมื่อกี้นะ
ครับพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ อาหารกระแซบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับไปได้ทั่วครับผม พอกันไหมครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ